ครับยังอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับเดี๋ยวช่วงนี้สิพาคุณผู้ชมไปเบิงในเรื่องของกระบะเมาผ่าไฟแดงชนเก๋งพุ่งเข้าร้านนมสดกลางเมืองขอนแก่นครับ
ครับ
กระบะเมาซิ่งผ่าไฟแดงชนเก๋งก่อนชนคนนั่งร้านนมสดกลางเมืองขอนแก่นเจ็บสิบสองรายหลังชนแล่นหลบหนีตำรวจจับตำรวจจับทันตรวจค่าแอลกอฮอล์พุ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกถนนศรีจันทร์ตัดกับถนนนาเมืองบริเวณด้านศรีจันทร์นมสดร้านนมสดชื่อดังเทศบาลนครขอนแก่นครับบันทึกภาพขณะที่รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียนขอขอไข่นอหนูสามสี่เก้าห้าอุดรธานีขับมาผ่านสัญญาณไฟเขียวมาจังหวะนั้นมีรถกระบะทะเบียนสองททบุเทาฮอนกฮูกห้าศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครแล่นมาด้วยความเร็วสูงพาสัญญาณไฟพุ่งชนเข่าอย่างจังนะครับเฮ็ดให้กระบะที่พาสัญญาณไฟเสียหลักพุ่งเข่าชนคนที่นั่งในร้านนมสดอยู่ข้างทางจังหวะนั้นคนขับรถกระบะใส่ช่วงเวลาชุลมุน
ครับ อืม ครับ
แล่นหลบหนีเข้าไปในซอยศรีจันทร์สี่
ครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเข้าควบคุมตัวได้ในสภาพมึนเมาบ่สวมเสื้อผ้าสวมแต่กางเกงนะครับทราบชื่อต่อมาคือนายคึกฤทธิ์นะครับปัญญาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยเครื่องเป่าวัดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับพี่อี
อืม อืม จากที่พี่น้องเบิ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถเก๋งคันเนี่ยนะครับเนาะก็คือมาทางปกติคือไฟเขียว
ครับ
นะครับส่วนรถกระบะคันที่ชนเข้ามาเนี่ยก็คือฝ่าไฟแดงนะครับมานะครับแล้วก็เสียหลักนะครับเนาะพุ่งเข้าไปชนนะครับอ่าคนที่ไปกินนมสดนะครับ
ครับ
นี่แหละครับตำรวจก็เลยไปวัดแอลกอฮอล์นะครับร้อยตำรวจเอกสุนทรย่อยชารองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะครับร้อยเวรก็บอกว่านะครับจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีผู้บาดเจ็บรับบาดเจ็บในสิบสองรายเป็นลูกค้าร้านนมสดสิบรายคนขับรถเก๋งหนึ่งรายและผู้โดยสารอีกหนึ่งรายรถยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหายและก็ทรัพย์สินของร้านนมสดได้รับความเสียหายนะครับเนาะเบื้องต้นจากการตรวจสอบพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ยก็พบว่านะครับรถเก๋งเนี่ยขับมาตามถนนศรีจันทร์นะครับมุ่งหน้าศาลหลักเมืองเมื่อมาฮอดหม่องเกิดเหตุมีรถยนต์กระบะมุ่งหน้าไปทางสวนราชดานุสรณ์ครับฝ่าฝืนสัญญาณไฟก็เลยมีการชนกันบริเวณกลางสี่แยกนะครับเนาะรถยนต์กระบะเสียหลักเข้าไปร้านนมสดส่วนรถเก๋งนะครับเสียหลักไปเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะครับเหตุเกิดช่วงดึกนะครับช่วงนั้นก็คือประมาณนี้แหละครับสามทุ่มแปดนาทีไอ้ห้าทุ่มแปดนาที
ครับ
ตามเวลาจากกล้องวงจรปิดนะครับลูกค้าก็บ่ค่อยหลายปานใดช่วงห้าทุ่มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับร้านนี้เป็นร้านยอดฮิตครับหากเป็นช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงแลงทุ่มหนึ่งนี่นะครับเนาะสิมีลูกค้านั่งเต็มเลยหม่องนี้นะครับเนาะถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุในช่วงนั้น
ครับ
คาดว่าสิมีการสูญเสียหลายก็นี้
ครับผม
นะครับ เอาจะได้กับเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะทำการสืบสวนต่อไปนะครับนอกจากว่าเบื้องต้นกับเบื้องหลังแล้วว่าปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกินตามกฎหมายกำหนดกระทั่งเมา
แม่นครับ
เว่ากับบ่หัวเลียงใส่ตั้งกางเกงตัวเดียวเสียบ่ใส่นะครับเนาะอีกสำคัญรถคันนั้นเป็นรถของบริษัทพร้อมนะครับคาดว่าสิมีการขาดโทษพร้อม
แม่นครับ